อาจจะเป็นการ สร้างการจัดทำภาพนะเพื่อให้ บังเกิดขวัญและกำลังใจกับฝ่ายกัมพูชามากกว่านะว่าได้มีปฏิบัติการ ได้มีเขาเรียกการ แสดงท่าทีที่ ทำอะไรอย่างหนึ่งอย่างใด นะไม่ว่าจะเป็นลวดหนามหรือเป็นเรื่องของธงในบริเวณพื้นที่ชายแดน ครับผม
ซึ่งเราตรวจสอบแล้วไม่ใช่ข้อเท็จจริงใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ มันคนละพื้นที่กันด้วยถ้าดูองค์ประกอบจากสภาพแวดล้อมนะจะไม่ใช่พื้นที่ที่ระบุถึง
แล้วกรณี ที่ทหารทำร้ายประชาชนสองคนเนี่ยค่ะตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงใช่ไหมคะเพราะว่ามันมีกระแสข่าวออกมาว่าที่จริงแล้วทหารไม่ได้คลั่ง
ไม่ครับก็ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของ อาจจะจิตใจมากกว่าด้วยสภาพการทำงานนะเบื้องต้นเป็นแบบนี้นะครับครับผมไม่ได้แต่ไม่ได้มีอาการเพราะว่าก็ในช่วงนั้นเขาก็ปฏิบัติหน้าที่ได้ดีนะเพียงแต่ว่าอาจจะเป็นคนที่ เงียบขรึมนิดนึงนะเป็นคนที่เงียบขรึมอยู่แล้วแต่ไม่ได้ส่งสัญญาณว่าจะเป็นเรื่องของการ เป็นคนอารมณ์แรงหรืออะไรไม่ได้มีสัญญาณแบบนั้นแต่ว่าทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยเนื่องจากปฏิบัติหน้าที่อยู่เป็นห้วงเวลานานนะแล้วก็บางคนก็อาจจะเหมือนมองด้วยสายตาอาจจะพิสูจน์ยากอาจจะต้องใช้วิธีการพูดคุยให้เยอะมากกว่า แต่ว่าในช่วงที่ผ่านมามันก็อาจจะช่วงมีสถานการณ์นะมันอาจจะการสนทนากันอะไรกันมันก็อาจจะไม่เหมือนกับช่วงสถานการณ์ปกติครับผม
หลังจากนี้เราจะต้องตรวจสอบลงไปไหมคะว่ามีทหารที่เข้ามีที่แบบว่ามีภาวะเครียดอยู่หรือเปล่า
จริงๆมีการดูแลอยู่ตลอดเพราะว่าเป็นเรื่องสำคัญและมันอยู่ใน วิธีการปฏิบัติของทหารอยู่แล้วนะครับต้อง ทั้งหน่วยเนี่ยต้องดูแล้วก็ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แหละนะมันก็คือขวัญกำลังใจแล้วก็การได้มีโอกาสได้สื่อสารเพื่อจะรู้ว่า สภาพนะของกำลังพลสถานะของกำลังพลแต่ละคนเป็นยังไงครับผมซึ่งจริงๆก็เหมือนกับว่าหน่วยเองก็ย้ายแล้วแต่ก่อนเนี่ยจะปฏิบัติหน้าที่อยู่ ในพื้นที่ การรบตรงตาเมือนธมนะแต่นี่ก็เหมือนกับว่าปรับกำลังมาอยู่ตรงบริเวณแถวช่องจอมแล้วมาเกิดเหตุ ครับผม ไม่มีละไม่มี ขอบคุณมากครับ
ขออนุญาตให้ยืนยันเรื่องรั้วลวดหนามแล้วก็ปลดธงเพราะตอนนี้มันมีคนเข้าใจผิดนะว่ากองทัพจะมีการชี้แจงไปแล้วอะ
คือภาพที่เกิดขึ้นน่ะ ในปัจจุบันเนี่ยนะจะไม่เหมือนกับในอดีตก็คือบางทีมันเป็นภาพที่ต้องการ จะทำให้เกิดผล นะต่อแต่ละฝ่ายนะก็อาจจะเป็นเรื่องของ เมื่อมีการพูดถึงลวดหนามในตั้งแต่วันสองวันที่ผ่านมาทางกัมพูชาก็อาจจะเอาประเด็นของลวดหนามเนี่ยมาทำเป็นลักษณะของคอนเทนต์นะครับแล้วก็อาจจะเพื่อให้ พี่น้องชาวกัมพูชาเองได้เห็นว่าเขาก็มีปฏิกิริยา บางอย่างเกี่ยวกับเรื่องลวดหนามเหมือนกันนะจะเป็นลักษณะแบบนั้นแต่ว่าก็ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ของประเทศไทยนะก็คือไม่ใช่ภาพจริงที่เกิดขึ้นในพื้นที่ที่อ้างถึงครับ
การกระทำนี้มันก็เหมือนเป็นการละเมิดข้อตกลง 43 ข้อที่ได้มีการพูดคุยกัน นอกจากเรื่องของการประณามอย่างร้ายแรงของการประท้วงไปแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะทำวิธีการลงโทษยังไงว่าได้บ้าง
หมายถึงประเด็นไหนครับลวดหนาม
ประเด็นเรื่องการบิดเบือนข่าวสารค่ะ
คือตอนนี้ผมว่าเรื่องมันจะมีอยู่2ประเด็นหลักๆนะหนึ่งก็คือเรื่องของยังมีการคุกคามกันด้วยอาวุธ นะแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของทุ่นระเบิดนะแต่มันก็ถือว่ามันเป็นอาวุธที่ทำร้ายฝ่ายไทยอยู่ อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการบิดเบือนข่าวสารสิ่งที่ทำก็คือในแนวทางเนี่ยที่จะต้องปฏิบัติก็หนึ่งก็คือก็ต้องทำการประท้วงนะครับแล้วก็ ต้องพยายามแสดงออกเพื่อให้เห็นว่าสิ่งนี้มันไม่ควรเกิดขึ้นแล้วมันก็คงเป็นเรื่องที่ฝ่ายไทยอาจจะไม่พอใจอยู่แล้วครับยังไงก็ต้องเดินไปตาม ช่องทางนะที่มีตรงนี้ก่อนนะครับ ครับผม